มีดื่มนะคะดื่ม ตอนนี้เรามาเสิร์ฟดื่มแล้วก็เสิร์ฟขนมปังนะพี่น้องเด้อ ชิมดูซิเป็นรสชาติยังไง แกนมาว่าแซ่บ น้ำส้ม เป็นรสชาติแปลกๆมันสิกินให้มันมือแต่บัดนี้
น้ำส้มผสม น้ำส้มผสมไวน์ มันสิเตะเอาตอนจบ
ก็สิเป็นตายก็นั่นเราจะบ่ได้กินหลายแก้ว
เตะเอาตอนจบ
รสชาติโอเคอยู่เด้อล่ะ เขาจะสูตรมั่งใส่
ก็จะตูดมาแล้ว ก็จะเอากันไว้
เออแม่นอยู่มันต้องเฮ็ดเป็นไพรเวทอย่างน้อยเนาะยายมันเดี๋ยวมันอันเดี๋ยวเห็นโพด อันลูกไผ่เพิ่นตอนนั้นอยู่นี่ ลูกไผ่พญารอด ลูกไผ่คนไทยเออ
ลูกไผ่ แม่นบ่
เออ ลูกไผ่ผู้ที่เรามาจากคนเมืองไทยน่ะอย่า ชื่อเราไหนเด้
พูดนะอีพูดนะ
ยาเพิ่นตัวนั้น
พูดนะ ยืน
ยาเพิ่นตัวใหญ่น่ะนะใหญ่เสียดำๆที่หันมาเนี่ย
เออเนี่ย
ยา แม่นบ่ยาย
ยายเนี่ย มาแม่น
แม่นบ่ยาย
ใส่พูดนางอยู่ทางในพูด
คือแม่นอยู่ตาพุ่นแม่นบ่ยาย
นางอยู่โต๊ะน้ำมัน
ผู้ใดยาย
นางอยู่โต๊ะน้ำมันนั่นเนี่ยยาพูดแล้วมันยืนอยู่น่ะ
หืม
พูดยืนอยู่ติดหน้าต่างพุ่น นั่นแหละยา
แม่นบ่ยาย
เออ
อ๋อเราบ่เฮ็ดทรงผมนั่นเนาะเฮ็ดทรงผมนั่นจื่อได้บ่ได้
นั่นแหละยา โต๊ะนั่นโต๊ะพ่อกับแม่เขา
เออตัว Family 20 25
Thank you so much.
คันสีละห้าเนาะคันสีละ20มันมีหกสี มันก็120เอา140แม่นบ่ ว่าอาจสินับผิดสีก็180 160แต่ว่าเขาสิเข้าบ่ก่อนเขาเอาลง
เข้า
เขาจัดเป็นสีเป็นสีเลยเนาะ
Yes เขาอาจจะบ่เอาสีทอกันเขาอาจจะแบบว่า separate.
แม่นน่ะ
Did you ladies want to do the diaper raffle? It's $5 each, and you have a chance to win a Michael Kors purse or some different perfumes.
เอ้า งานลุ้นน่ะ เล่นเกมนะคนก็เป็นของห้าเทีย
How much you say?
5 each. It'll go for diapers. Yeah, 4.
Yes.
Thank you.
มาเสียไม่โคข้ออีเลยโว้วไอ้แต่ว่า
This is a good idea. I might have to do this at my shower. There you go.
Give me the winner.
Ah,
<laughs> The winning number.
4.
winning number right here.
<laughs>
Good luck, ladies.
Thank you.
Okay, there you go.
Thank you.
Good luck. I think that was everyone.
Thank you.
หาคนสวยคนสวยหอดใสล่ะ
<laughs> เพราะเสือแล้วก็เป็นนางเอกแล้วสิมาล้างถ้วย <laughs> ว่าเปิดร้านสวยเสร็จแล้วก็บ่ได้สนใจเปล่าต้องคอยเข้าไปนะอาบน้ำเนาะ ก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งสิมานี่
สิ้นเดือนหน้าว่าติคลอด
หืม
คลอดสิ้นเดือนหน้าบ่แม่นสิ้นเดือนนี้เนาะ
เออเดือนหน้า ย่าสิ้นเดือนหน้า
อีกเดือนกว่า
เข้าแถวกินข้าวไปนะ <laughs> เข้าแถวกินข้าว สาวๆมีแต่คนสวยๆแต่เนอะสาวๆ <laughs> กินไหนเด้อทองสิออก
คนไปนั่งอยู่ตรงไหนมานี่ด้วยกัน
ยายทองอยากกินไหนกี่โพสิออก <laughs>
อยากกินหลายท้องปวด
ไอ้คนเบากินผู้เดียว <laughs> ไอ้สิภาพอยู่บนกับเขาแล้วพี่น้องเด้อว่าไม่ ที่แน่ๆขนมปังแซ่บแซ่บ เราจะเข้าคิวแล้วพี่น้องเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วพี่น้องตักเอากินหยังก็ตักเอา มีหลายอย่างหลายแนวสิไปบ้านเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะนั้นจะไปก้อนก็เจ้าน้ำมันเนาะ ไปทายวิดีโอซื้อไหม <laughs> นี่อย่างนี้พูดทำไมวะก็น่ารักจัง
Yeah, I think so.
แดงๆ
เดี๋ยวสิไปเราสิฮอดร้านเราไปเราสิไปหากินแนวสุกๆ อาหารฝรั่งบ่ถูกปาก
บ่แล้ว <laughs> บอกเลยว่าบ่แล้ว ยังว่าสิโชคดีเว้ย
ปู่กับย่าตื่นเต้นจัดห้องจัดทับไว้หลาน จัดอยู่เรือนเขาเจ้า
เขาเจ้า retire แล้วแหมเขาเจ้า retire แล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าว่า
จัดอยู่เรือนเขาเจ้าพร้อมเด้อ
ออกแล้วเขาก็ไปเฮ็ดงานเสยแล้ว
เอ้
ปู่ย่าเลี้ยงเนาะสำบายปานมาเลยว่ะ
ย yeah ปู่กับย่าพร้อมละ
ก็มีพิซซ่านะคะ
Because we're to the end anyways, I guess.
เอาหลาย บ่เดี๋ยวพ่อ แล้วแค่
Like there's no this is the last table.
แค่จัดไป พิซซ่าว่าเหมือนก้อนกินพิซซ่า
Yeah, we'll need it probably. It'll be just fine. I promise.
มาใหม่ร้อนๆนะคะ
I mean, at this point, we're 90% through it.
เดี๋ยวจะมีเสิร์ฟแล้วพี่หลังได้โอเค เอาอันเก้าเนี่ยมันจะเย็นจะบ่ได้นี่ Oops.
You want it?
Yeah.
<laughs> Here, give me in your plate and I'll do it for you. Thank you.
Thank you. มีผลไม้ น่ารัก มันต้องขีบแบบว่าอ่อนกับพ่อ บักแตงโมพี่น้องกับบักแคนตาลูป อันนี้ก็จะเป็นไอ้พาสต้าพี่น้องเด้อ เอาหลายบ่ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวมันกินบ่เหมือนมันจะอ้วก หากินอยู่ได้ใหญ่คันเฮาหิวหิวเนาะคันหิวหิวแซ่บได้ใหญ่ นี่ข่อยจำแก้วมาแล้วตะบาน ก็ยิ้มจังมาเอาไหมพี่น้อง เป็นบรอกโคลีนะคะ จานหน่อยพดพี่น้อง จานหน่อย แล้วก็เดินกลับไปกินบ้านเฮาน่ะเสียจังซี่ บ้านเฮาน่ะเสียบุฟเฟ่ต์จังซี่นะ น้าอยากจะว่าบ่บ้านเฮาน่ะเสียบุฟเฟ่ต์จังซี่นะยายเนาะ บ่ต้องมาหาพาข้าวยาก จะว่ามันสิเป็นจั่งใด
มุนปุ้ยปุ้ย
ม่วนบ่คุยบ่ยาย
Yeah เขาเจ้ากินบ่เป็นบ้านเราเขาเจ้าบ่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยจั่งซี้ ผู้ห่อก็สิห่อตายว่า
ก็จะว่า กูบ่แล้วสิว่าจั่งซี้เนาะเขาจะพากูกินหยังว่ามันหากหมามันสิว่าเนี่ย <laughs> เอามาใส่กันนี่เอามาใส่กันกินจานนี่พากูกินแล้วสิคือหากหมาก็เจ้าสิบ่แล้วเนาะ มันว่าประเภทเนี่ย สำหรับเฮามันเป็นสบายๆน่ะ
Ladies, can I bring you anything?
บ่ได้มาเกี่ยวกันว่า หาพาข้าวเป็นไอ้กัน คือมาตักเอา ใส่จานไป แล้วก็ไปนั่งกินไผกินมันบ่ต้องมีการเสิร์ฟกันหยัง เอ้ยคืออยู่ในยายใช้ได้อยู่เดะข้อยว่าลองเฮ็ดเบิ่ง <laughs> ถ้าอยากกินหยังก็เรียกเอาจั่งซี้นะตักบ่เป็นเนี่ยจักผู้พูนจานอีกไงทิ่ม เพราะว่ามันบ่พอกิน
บางคนก็สิเอาฮอดหม้อมาแต่เรือนมาตักก็กินอยู่เรือน ตักได้ตักเอา
กินบ่หมดก็สิทิ่มเป็นเงียนกินสิแหมก็อย่าตักหลายตักไปหน่อยจังมากินบ่หมดจังคันกินบ่อิ่มจังมาเอาใหม่จังว่าจั่งซี้ เพราะว่ามันสิง่ายกว่ากัน มันสิเปลียงกว่ากันคือว่า กินบ่หมด พอดีล่ะคนสวยมันก็มานั่งใกล้เรา สวยก็สิมาล้างถ้วยตั่วบัดนี้ มันได้แซ่บบ่ พูดบ่ เข้มบ่
พิซซาบ่ได้เค็มเด้อพิซซาหวานเด้
อุ๊ย บ่ยาย
อย่า
อันเดียวกันบ่สองถาด
อันเดียวกัน